เราคนดีเราของเจ๋งเขาพลาดเราเว้ยอีมาเซชมาเรียมายามายามายามาเรียมายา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 มาเรียมายามาเชมาเรียมายาปล่อยได้ปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมีพี่อยู่นะเอาชมาเชมาเรียของดีของดีเอาเชมาเรียมายามาจะปล่อยได้เลย มองหน้ากู จบ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คุณมีองค์อ่ะ รู้ว่าตัวเองมีอะไรอ่ะ อยากรู้ว่า อยากรู้ไหม เสียบเสียชมเรียมายาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในนะน้องสาวนี้นะอย่าเสียชมเรียมายาม ยังไม่ต้องกลัวดิเหรอไหลแล้วปล่อยได้ก็ปล่อยเลยนั่นแหละเราคนมีองค์เอียเสียชมเรียมายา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  ปล่อยได้ปล่อยเลยเราของดีเราคนดีเราของเจ๋งเขาพลาดเราเว้ยอีมาเซชมาเรียมายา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 ปล่อยได้ปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมีพี่อยู่นะเอาชมาเชมาเรียของดีของดีเอาเชมาเรียมายามาจะปล่อยได้เลย มองหน้ากู จบ ฟัง มันโดน ชาติก่อนนะมันโดนผีเข้ามันโดนผีตามมันแต่ชาติก่อนเลยมองเห็นชอบมองเห็นนู่นเห็นนี่ใช่ป่ะตลอดเลยใช่ไหม มองไว้ ออกแล้วก็หยุดให้หลานกูคนนี้เลิกเห็นวิญญาณสักอย่างได้ไหม ปล่อยลูกไม่ต้องกลัวไปที่อยู่ ได้ไหม นะ แล้วอยากได้อะไรลูกว่ามา อยากได้อะไรมาเดี๋ยวตาทำให้ ขนมหวานขนมจีนข้าวยากหมากแพงสังวานเอาไหม ออกนะ1 ถึง 3ออกนะ นะขอโทษนะ ออกไหมลูกออกพยักหน้า ออกไหมออกไหมออกพยักหน้า ออกไหม ออกนะ1มองหน้าตาตามาดีลูกมองหน้าตาไว้ลูก ผมก็มาดี ออกมากินข้าวกินปลาตำหนักผมมาอยู่กับผมไม่มีที่ไปไม่เป็นไรอยู่ด้วยกัน ผมมาช่วยคน ออกนะไม่ให้น้องคนนี้เห็นแล้วนะ ครับ ถ้าตามนี้พยักหน้าครับ นะอยู่ด้วยกัน นะครับ ออกไหม ไม่ออกเหรอ จะสู้กับผมเหรอ ฮะจะสู้เหรอ ไม่เอาผมไม่อยากสู้ไม่เอาผมไม่อยาก เป็นบ่วงกรรมบ่วงอะไรออกเถอะยังไงก็ต้องออกอยู่ดีอะครับ ขอโทษออกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ออกนะผมไม่อยากแกล้ง ออกนะ ไงแม่เอาไงให้ออกป่ะ ให้ออกเลยป่ะ
ออกค่ะเพราะว่า
ออกนะ
น้องมีโอกาส
ถ้าอยู่เขาก็ไม่ดีใช่ไหม
อยู่ไม่มีอะไรก็เห็นอยู่อย่างนี้แหละ ก็เห็นนู้นเห็นนี่ระแวงระแวงไปอย่างนี้แหละแต่ชีวิตไม่เป็นไรร่างกายปกติไม่เป็นไร เอาไงออกไม่ออก แม่มานี่นั่งนี่เร็ว
ออกแล้วดีกว่า
ไม่รู้อันนี้พิจารณาพ่อกับแม่ไม่เกี่ยวกับผมเพราะเดี๋ยวจะเข้าผมคือว่าไงว่าออกไม่ออกถ้าออกถ้าอนุญาตให้ออกก็ออก เอามือซ้ายไว้ใต้ผมนี่ มือขวาไว้ใต้ผม พี่ชายให้ออกไหม
ก็ถ้าไม่งั้นก็เอาไปก็ให้
มาเองมานี่เอามือขวาเองมาโปะวันนี้
ที่น้องได้ไม่เห็น
สัญญาใจให้ออกไหมนี่เป็นใครไหมไม่ไป ออกใช่ไหม
ออกนะ
เขาจะได้ไม่ต้องเห็น
เองเอามือสองมือของเองข้างบนไว้โปะเลยข้างล่างไม่ต้องนั่นแหละ พูดตามนะสามคนเนี่ยข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
เอาน้องชื่อทำอะไร
ซึ่งเป็นใครกับน้องเขาว่าไปเป็นแม่เป็นพี่เป็น
ข้าพเจ้าเป็นมารดา
ขอ อนุญาต
อนุญาต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้บูชาทั้งหลายทั้งมวลในสากลโลกนี้ช่วยกระจัดปัดเป่าให้ของไม่ดีที่ตามมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ข้าพเจ้า
ออกไปจาก หนูคนนี้ชื่ออะไรว่าไป
ในสารยาโลก
ณ บัดนี้เทิน เอาอย่างเงี้ยมีอยู่สองอย่าง เขาไป แต่เวลาออกจากตำหนักเนี่ยเขาก็มาได้ถูกป่ะเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมเพราะกฎแห่งกรรมเฮ้ยถูกป่ะ
ใช่มันลง
กฎแห่งกรรมพี่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นพี่ไม่อยากแบบไปลงอาคมว่าห้ามเข้าเพราะอะไรอ่ะพี่ก็รักตัวพี่ พี่ก็รักลูกเมียพี่เดี๋ยวเขาก็มาเล่นพี่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวคือหนึ่งฟังนะหนูนะ ก่อนนอน หาหนังสือสวดมนต์มาเล่ม สวดเสร็จปุ๊บอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา วันพระวันโกนกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้เขา วันไหนเราไปกินอะไรอร่อยอร่อยนู่นนี่นั่นมื้ออร่อย ขอมากินของอร่อยของหนูค่ะคือทำบุญอะไรอ่ะนึกถึงเขาตลอดไป แน่นอนถ้าไม่ไปโดน เอางี้เอาง่ายๆว่า มากินของเซ่นไหว้แล้วก็มากินอะไรที่ตำหนักได้ตลอดแล้วก็น้องคนนี้ทำอะไรเนี่ยส่งถึงให้ก็ไปทานได้ตลอดนู่นนี่นั่นตลอดแต่สุดท้ายต้องออกแค่นั้น ขอเวลาไม่เกินเนี่ยเสียชิมาเรียมายากยเสียบัจจุเรียง นี่เดือนอะไร กันยา เอาเงี้ยจบกันยา เองจะไม่เห็นอะไรอีกถ้าเห็นอะไรอีกมานี่ แสดงว่าเกเรแล้ว ให้อยู่กับหนูคนนี้จนถึงกันยาจบกันยาจำไว้นะครับจบกันยานะ เองชื่ออะไรว่ามา เองจะไม่เห็นผีไม่เห็นเหี้ยอะไรอีกเลยตั้งแต่บัดนี้จนเองตายแค่นั้นจบ ไป ไป จบแค่นั้น เรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้วแบมือ รูปหน้า แบมือ ลูบปากไป แบมือลูบท้ายทอยไป ยืดขามาถกขามา ไม่เห็นแล้วไอ้ห่าชิบหาย ถกไปเลย พระแม่กาลี องค์พระแม่กาลีที่อยู่ด้วยอ่ะ เสริมบารมีเริ่มได้เลยนะให้น้องคนนี้เป็นเด็กน่ารักนะคิดอะไรสมดังมุ่งมั่นปรารถนานะคิดดีทำดีนะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ ไม่เอาแล้วนะเสียเสียชม พนมมือพุทโธในใจอย่าเสียมาอย่าเสียชมมาอย่ามา แคล้วคลาดปลอดภัยจากอะไรทั้งปวงนะหนูนะ จบเรียบร้อย รอจบเดือนกันยาไม่เห็นแล้ว
คนที่ไม่ได้ค่อยได้
หัวเขาเรียกว่าอะไรวะเอ็งมีองค์เหมือนพี่อะถึงเป็นอย่างนี้ วันนี้คือพาลูกชายพาครอบครัวมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานมาหาปู่ไปที่ปู่บอกว่าให้ไปกรวดน้ำให้ไปทำอะไรปุ๊บเนี่ยคือเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ปู่ก็ให้ไปสวดมนต์ปกติหนูเป็นคนสวดมนต์อยู่แล้วแล้วก็ให้แต่ว่ากรวดน้ำส่วนใหญ่จะเป็นกรวดแห้งให้ไปกรวดลงดินแต่ เมื่อวานปู่บอกให้ไปกรวดก็ไปทำตามปกติตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยมันจะปวด
ปวดใช่ไหมครับ
ใช่แต่พอมันต้องยันเอามือยันลุกขึ้น
แล้วขึ้น
แต่พอนั้นไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ใช่ลุกขึ้นปกติแล้วก็เดินอ้าวแล้วตรงที่ปวดอยู่ตรงข้อพับมันหายอ่ะ
หายใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ได้คิดไปเองนะ
ไม่ได้คิดตอนแรกก็คิดว่าเราคิดไปเองแบบว่ามันไม่ใช่มันปกติมันเป็นจริงๆ ที่ว่าเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่ปู่บอกอะ
นะครับ ใช่เจ้ากรรมนายเวรครับนั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือจากขาตรงนี้นะพี่
ใช่ข้อพับ
พอครับตอนนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ดีขึ้น
โอเคถ้างั้นผมการันตีให้ปูหน่อยตำหนักขุนหาญขุนศรีชาญชัยนาคราชของจริงเปล่า
ค่ะ ของจริงค่ะ
ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากพี่